สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เด็กปั๊มไม่มีคำว่าท้อ สู่นักเรียนนายร้อยจปร.แม้ต้องอดหลับอดนอน จนได้รับผลตอบแทนแสนล้ำค่า เมื่อ2 ปีก่อนนะครับ เด็กหนุ่มรายนี้กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความประทับใจให้กับผู้คนที่พบเห็นและชาวโซเชียลจำนวนมาก เมื่อ Facebook เจาะเกราะข้อสอบนายสิบนายร้อยทุกเหล่าทัพได้โพสต์เรื่องราวสุดประทับใจของนายทหารท่านหนึ่ง โดยได้โพสต์ภาพและข้อความที่มีใจความว่า จากเด็กปั๊ม สู่การเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกนายร้อยจปร.อีกหนทางของคนที่อยากเป็นนายร้อยจปร.สำหรับคนอายุเกินเกณฑ์ที่จะเข้าสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหาร แคน หรือนักเรียนเตรียมทหารเทวากรวังแง่ เป็นอีกคนที่ใช้เส้นทางนี้ในการเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกนายร้อยจปร.เดิมแคนเป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ตอนเรียนก็หารายได้เสริมด้วยการทำงานเป็นเด็กปั๊ม แต่เมื่อถึงคราวคัดเลือกทหารกองประจำการ แคนได้มีโอกาสไปเป็นทหารประจำการ และได้หาความก้าวหน้าโดยการสอบเข้ามาเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก และระหว่างที่แคนเรียนที่โรงเรียนนายสิบทหารบก แคนได้ตั้งใจเรียนเป็นอย่างมาก อ่านหนังสือถึงดึกตลอด และได้สอบชิงโควต้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกนายร้อยจปร.ได้สำเร็จ ปัจจุบันแคนเป็นนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่ 2 และกำลังจะเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆ ใครที่อายุเกินที่จะสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารแล้วก็อย่าหมดหวังนะครับ มีโอกาสให้ทุกคนที่มีความพยายาม แคนพาร์ค ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ Facebook เจาะเกราะข้อสอบนายสิบนายร้อยทุกเหล่าทัพ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ